กับอาจารย์ธีรนันท์นันทขว้างแล้วในช่วงนี้ค่ะเรายังจะไปพูดคุยกันเพิ่มเติมด้วยกับอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งได้มีการส่งจดหมายเปิดผนึกไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีและคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะอาจารย์มองว่าณวันนี้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนกลับมาพูดคุยกันสวัสดีค่ะอาจารย์ปริญญาคะ
สวัสดีครับคุณรัชลีและท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะอาจารย์คะเรียนสอบถามเรื่องของการส่งจดหมายเปิดผนึกไปให้กับท่านนายกรัฐมนตรีและกับคุณจตุพรพรหมพันธ์อาจารย์มองว่าสิ่งที่อาจารย์คาดหวังไว้ว่าอยากจะได้จากการส่งจดหมายไปในครั้งนี้คืออะไรคะอาจารย์
คือ วันนี้นะครับเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วเนี่ยเป็นวันที่ มีการสลายการชุมนุมนะครับที่ถนนราชดำเนินทำให้เกิดเป็นเหตุการณ์ เดือนพฤษภาคม สองห้าสามห้า ที่คนไทยเราชอบเรียกว่าเหตุการณ์พฤษภาทมิฬนะครับ
ค่ะ
มา สิบแปด ปี แล้วเนี่ยนะครับ โดยที่เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับตอนนั้นเนี่ยก็เป็นสสสมัยแรก นะครับก็ได้อยู่อยู่ที่ราชดำเนินด้วยกัน นะครับคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็เป็นผู้นำนักศึกษาของทางรามคำแหงนะครับก็คือก็คือก็เคยเรียกร้องประชาธิปไตยมาด้วยกัน นะครับแล้วผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากคือว่า สิบแปด ปีที่ผ่านมานะครับทั้งสองท่านเนี่ยมางาน รำลึกนะครับมางานทำบุญให้วีรชน นะครับทุกปีเนี่ยไม่เคยขาดเลย
ค่ะ
นะครับทั้งสองท่านเนี่ย มาทุกปีนะครับคนที่เกี่ยวข้องคนอื่นๆในเหตุการณ์เนี่ยนะครับมาบ้างไม่มาบ้างแต่สองท่านได้มาตลอด ท่านนายกเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะมาขาดเว้นไปในช่วงหลังที่ท่านเป็นนายกแล้วถึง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 ส่งตัวแทนมานะครับแต่ก่อนนี่มาตลอดไม่เคยขาด ผมผมคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่ ที่ก็น่าประหลาดใจว่าเอ๊ะทำไม ทำไมถึงอยู่กันคนละข้างแล้วทั้งสองข้างท่านก็ทั้งสองท่านก็เคยผ่านเหตุการณ์ ที่มีเหตุการณ์คนไทยเข่นฆ่าเหตุการณ์นองเลือดมาด้วยกันเนี่ยและบัดนี้เนี่ยเราเรามีความสูญเสีย ที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้านับวันที่สิบเมษาด้วยนะครับนับตั้งแต่สิบสามพฤษภามาจนบัดนี้เนี่ย
ค่ะ
หกสิบหกศพแล้วนะครับซึ่งมันมากกว่าในเหตุการณ์พฤษภาสามห้าแล้ว ผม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 เขียนอันนี้ขึ้นมาในด้วยความคิดและความตั้งใจประการเดียวครับ ในฐานะที่เคยอยู่ด้วยกันมานะครับร่วมต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยมาเมื่อสิบแปดปีที่แล้วเนี่ยอยากจะขอทั้งสองท่านทั้งสองคนเนี่ยนะครับว่าให้ท่านเอาชีวิตประชาชนเป็นตัวตั้งได้ไหม เอาชีวิตประชาชนเป็นที่ตั้งได้หรือไม่นะครับหาทางทำไมก็ได้ครับให้คนไทยไม่ฆ่ากันอีกผมเรียนว่า
ค่ะ
ว่า ในเมื่อเราก็เคยผ่านเหตุการณ์มาด้วยกันนะครับเอ่อทำยังไงครับที่เหตุการณ์ที่คนไทยเข่นฆ่ากันแบบเนี้ย นะครับทุกวันทุกวันเนี่ยที่ล้มตายกันไปนี่ก็คนไทยนะครับพี่น้องคนไทยด้วยกันทั้งสิ้นณขณะนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ทางออกนี่มันยังมีอยู่หนทางปรองดองนี่ยังมีอยู่ครับ
อาจารย์คะ ค่ะขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะคืออาจารย์บอกว่าถ้าเกิดเป็นไปได้อยากจะให้นายกรัฐมนตรีตัดสินใจ หยุดใช้อาวุธจริงหรือว่ากระสุนจริงแล้วก็อยากจะให้คุณจตุพรเนี่ยตัดสินใจยุติการชุมนุมอาจารย์คิดว่าอะไรจะเป็นจุดที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายกระทำการตามที่อาจารย์ได้มีการเขียนข้อเสนอไปคะ
ใช่ครับ ครับในเบื้องต้นเนี่ยผมอยากให้เราเอาชีวิตประชาชนเป็นที่ตั้งทั้งสองฝ่ายทั้งสองท่านนะครับทีนี้ในทางปฏิบัตินั้นเนี่ยนะครับก็คือว่า หยุดการใช้กระสุนจริงได้ไหมครับทางฝ่ายท่านนายกรัฐมนตรีนะครับสั่งทหารให้ไม่ใช้กระสุนจริงส่วนฝ่ายคุณจตุพรก็ยุติการชุมนุมได้ไหมครับแล้วก็แล้วก็หาทางปรองดองกันนะครับกระบวนการยุติธรรมนะครับก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมกันกันกันทุกฝ่าย ทีนี้ผมว่าแนวทางปฏิบัติเนี่ยนะครับถ้าหากว่าคือขณะนี้มันเหมือนกับไก่กับไข่ครับ คือทางฝ่ายรัฐบาลก็บอกให้ฝ่ายนปชยุติการชุมนุมก่อน
ใช่ค่ะ
ทางนปชก็บอกรัฐบาลถอนทหารก่อน
ใช่
นะครับขณะนี้มันไก่กับไข่นะครับคือคือคือผมคิดว่าขณะนี้เนี่ย คนตายกันทุกวันนะครับเราไม่ควรจะมาจะมาตั้งแง่ครับใครเริ่มก่อนนะคือผู้ผมเห็นว่าใครเริ่มก่อนขณะนี้คือผู้ซึ่งจะได้ใจประชาชนนะครับ
ค่ะใช่
แต่ว่าทีนี้เอาละผมคิดว่าแนวทางที่ ที่คุณบรรหารศิลปอาชาเสนอมาวันนี้นะครับก็เป็นแนวทางที่ที่น่าสนใจนะครับที่ที่น่าจะช่วยได้ครับ
นั่นคือบอกให้นปชหยุดก่อน
ผมเข้าใจว่าที่ที่ท่านนายกบรรหารเสนอมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะให้ทำพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
หาวิธีการให้มีหลักประกันแล้วก็ทำในเวลาไล่เลี่ยกันคือผมว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย คือคือ เอ่อ ตัวกลางเนี่ยนะครับจะช่วยได้และผมว่าพรรคร่วมรัฐบาล นะครับก็สามารถจะเป็นตัวกลางได้นะครับแล้วผมคิดว่าเพราะว่ารัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ลำพังเพียงพรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียวเนี่ยก็บริหารประเทศนะครับไม่ได้เพราะว่ามีเสียงในสภาไม่พอ เพราะฉะนั้นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจึงมีจึงมีความหมาย นะครับมีน้ำหนักครับในทางการเมืองผมคิดว่าการที่พรรคร่วมนำโดยคุณบรรหารออกมาเสนอตัวแบบนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับเป็นหลักประกันว่าเออทำยังไงให้ให้ขณะนี้บ้านเมืองซึ่งถลำลึกไปมากแล้วนะครับคนตายไปมากแล้วเนี่ยเราสามารถกลับมาสู่ความปรองดองอีกครั้งได้
ค่ะ
ผมว่าแนวทางคุณบรรหารก็เป็นแนวทางที่ดีครับ
ค่ะอาจารย์ขาวันนี้สอบถามมุมมองความคิดเห็นอาจารย์เท่านี้ก่อนนะคะ
ครับผมสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะคะก็มองไม่ต่างกันกับอาจารย์ธีรนันท์นะคะว่าตัวกลางอย่างพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยน่าสนใจทีเดียวที่จะช่วยประสานทำให้ปัญหาทางการเมืองณเวลานี้ยุติกันได้ถ้าเกิดว่าทั้งสองฝ่ายหยุดพร้อมๆกันนะคะเหมือนกับว่านับหนึ่ง สอง สามแล้วหยุดพร้อมกันตรงนี้น่าจะเป็นวิธีการที่ดีส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะอาจารย์โคทมอาริยาผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาสันติวิธีของมหาวิทยาลัยมหิดลวันนี้อาจารย์โคทมมีการแถลงถึงข้อเสนอเครือข่ายของสันติวิธีออกมาทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันนะคะข้อแรกเนี่ยก็คืออยากจะให้มีการรักษาระยะห่างระหว่างทางเจ้าหน้าที่กับนปช.
ประมาณ สามร้อย เมตร ข้อที่สองค่ะ คืออยากจะให้หยุดกระชับวงล้อม อันนี้เป็นการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ แล้วก็อยากจะให้ทั้งสองฝ่ายยุติการใช้อาวุธนะคะ ข้อที่สาม อยากจะให้มีการเปิดเจรจาภายในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง และข้อที่สี่ อยากจะให้จับกลุ่มกลุ่มติดอาวุธที่ทำการซุ่มยิงจนเกิดผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ตอนนี้มาสอบถามรายละเอียดกับอาจารย์โคทมเพิ่มเติม สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณนัชชาดีสวัสดีพันเอกธีรนันท์ด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะเรียนสอบถามเรื่องของการเปิดเจรจาภายในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง ทำไมถึงจะต้องระบุว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วยังไงอาจารย์มองว่าการเจรจาถึงจะเกิดขึ้นได้ แล้วถ้าเกิดขึ้นจริงๆ แบบลับกับแบบเปิดเผยต่อสาธารณะอะไรเหมาะสมกว่ากันคะ
คือ ไม่รับไม่เปิดเผยความหมายก็คือว่า เวลาเจรจากันก็บอกได้ว่ากำลังเจรจากัน
ค่ะ
ผลเป็นยังไงก็มารายงานสาธารณะ แต่ว่าระหว่างเจรจาก็ไม่จำเป็นต้องเชิญนักข่งนักข่าวเข้ามาฟังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนจะเป็นไปได้ไหมที่จะให้ เกิดการเจรจานั้นเนี่ยผมคิดว่าเงื่อนไขเบื้องต้นก็คือต้องหยุดการปะทะ นะครับ ก็คือให้อยู่กันห่างๆยิงกันไม่ถึง แล้วก็อยากจะเพิ่มด้วยว่าให้ฝ่ายนปชเนี่ยพยายามจะปรามคนที่ออกนอกแถวไปทำการเผา อาคารต่างๆซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ต้องหยุดนะครับแล้วก็ต้องจับกลุ่มคนที่กระทำผิดนะครับมามาลงโทษ
ค่ะ
ก็คงไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมรู้สึกว่า ตอนกลางวันผมก็มีกำลังใจดีอยู่นะครับพอเห็นท่านบรรหารก็ดี ท่านปลอบ ท่านประสบสุขก็ดีนะครับ
ค่ะ
ก็ออกมาเสนอตัวเป็นคนกลางนี่ก็เป็นตัวแทนของสถาบัน สถาบันพรรค